ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะฮะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับผมนะ <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรมาดูกันดีกว่านะว่าไอคลิปไอตัวเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะนี่นี่นี่ไอตัวนี้เลยนะครับผมนะซึ่งผมก็จะทำแบบ ผมคิดผมว่ามันต้องมีอะไรลูกเล่นอะไรแปลกๆนะครับผมสำหรับไออ่าไอคลิปตัวนี้นะครับผมต้องมีอะไรสักอย่างผมคิดว่า ถ้าเป็นลูอี้ตัวที่ warp ไป warp มาได้อะไรอย่างงี้นะแล้วมี warp อีกอันมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะผมว่ามันต้องมีลูกเล่นอะไรสักอย่างนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกที ก็ถ้าผมใช้พร้อมกับ ulti อะเออผมคิดผมคิดว่าถ้าผมใช้การมันมันจะมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างงี้เนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปไกลๆก่อน ผมว่ามันต้องมีลูกเล่นอะไรแปลกๆนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวไหนบ้างที่มันเล่นอะไรได้นะเดี๋ยวก็ มาลองดูดีกว่าฮะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผม ถ้าผมใช้พร้อมกับ ulti ปั๊บ เอ้าอ๋อมันมาทับกันเลย โอ้โห แล้วทำไงแล้ว แล้วหายเลยปะนี่ เดี๋ยวลองเดินห่างก่อนถ้าผมกดเอ้าเฮียไม่ทัน เอาไม่หายใช่ป่ะเมื่อกี้เหมือนไม่หาย เหมือนมันจะไม่หายนะเอองั้นก็ warp สองทีดิเชี่ยโคตรเอา โอ้ลูกเล่นของตัวลุยฮะก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เดินไปก่อน โอเคประมาณนี้พอ เนี่ย สมมติว่า เรากลับบ้าน เอ๊ะมันจะหมดแล้วกดเลยแล้วกัน เนี่ยมาปุ๊บเห็นปะ warp สองที่แล้วแล้วก็มี warp อีกอันหนึ่งแล้วก็ warp ได้อีกที่หนึ่งโว้สามที่สาม warp <laughs> ไอ้แม่งโคตรโคตรกวนตีนเลยอะไรอย่างงี้นะครับมันมันแบบมันแนวแบบอ่า ปั่นมากกว่านะแต่ว่า support อะไรมันจะมาเดินตี creep ใช่ปะเออมันก็ยากหน่อยตัวด้วยด้วยความที่เป็นตัวลูอี้ด้วยนะครับผมนะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าให้ warp ลูอี้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าได้มามันก็ เอามากวนตีนได้นะ warp สามที่เลยนะครับผมนะ gank แบบไวมากนะครับผมนะเออ ซีเนียลอ่ะเออถ้าเป็นซีเนียลอะไรพวกนี้โอเคเดี๋ยวไปลองดูตัวอื่นบ้างดีกว่าเนาะ โอเคตัว The Flash นะผมว่าตัว The Flash น่าจะใช้ได้นะน่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับผมนะคือแบบว่ามันเอาไว้วิ่งกลับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือแบบว่าเออเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูว่ามันจะทำยังไง <laughs> แบบวิ่งครึ่ง map อะเอาเฮียไปกด จริงๆไม่ต้องวิ่งก็ได้นะเพราะมันมี warp อยู่แล้วเออเดี๋ยวไปลองดู เราจะมาทำอะไรปั่นๆดูนะว่า ไอคลิปตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง โอเค เฮ้ยไม่ดิ ผมต้อง ผมต้องวิ่งไปล่างสุด warp มาดีกว่าไวดี โอเคผมจะวิ่งไปล่างสุดแล้วผมก็จะ warp แล้วเสร็จแล้วผมก็จะกด skill หนึ่งอีกทีเดี๋ยวดูนะว่ามันจะเป็นยังไงผมว่ามันจะวิ่งแบบไวมากแน่ๆครับผมนะ โอเคผมจะกด skill นี้แล้วก็กด warp โอเค มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่ง เยี่ยโคตรแฟตดูดิ ว้าว ไอ้โคตรแฟตอะนี่แหละครับผมเนี่ยเทคนิคอะไรกันก็ไม่รู้เฮ้ยถ้าผม ถ้าผมนี้ด้วยกด warp อะ เขาเรียกว่ากด warp แล้วก็กด ulti อะเออ เดี๋ยวลองดู ผมไม่แน่ใจว่าไอ้กด skill ปุ๊บแล้วมันสามารถที่จะ ใช้ skill ได้อีกหรือเปล่านะเออลองดู เอ้ยกดได้ว่ะ เอ้ยกดได้ เอ้ยอย่างงี้ก็แสดงว่า ตัวไหนที่จะสามารถใช้ skill ได้มันก็กดได้ดิใช่ปะ เชี่ยโกงเลยนี่ทำเล่นไป คือแบบว่าเราใช้ skill skill แบบพวก เป็นอมตะหรือเหมือน The Flash เงี้ยเข้าไปกลางวงเงี้ยแล้วก็แล้วก็กด warp กลับได้เลยคือแบบเราสามารถเข้าลึกๆได้เลยดิอย่างเงี้ยใช่ปะเออ เอ้ยคือตัวนี้เข้ามาแม่งลูกเล่นมันมีเยอะมากเลยนะโห เดี๋ยวผมลองลองดู damage ดิว่ามันสามารถกลับได้ปะ มันจะเหมือน warp ปะเอาง่าย คือมันจะเหมือน warp กลับบ้านปะ โอเคอันนี้ก็คือโดน damage ไม่สามารถ warp ได้นะอันนี้ก็นี่ warp ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยอย่างงี้โกงเลยดิ คือแบบว่าถ้าป่าได้อะไรอย่างงี้เราไปสามารถ gank ไกลๆได้เลยนะครับ gank ไกลๆแล้วก็ warp หนีอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะถ้าเราไม่ตายก่อนนะเออแปลกดีนะครับผมนะ โอ้ โอเคนะครับผมนะเรามาดูตัวมาจ้ากันดีกว่านะหลังจากตัวเมื่อกี้นะครับผมนะคือแบบว่ามันกด skill แล้วมันก็สามารถที่จะ ใช้อ่า warp ได้นะผมอยากรู้ว่ามาจ้าเนี่ยกดเอ่อ ulti อมตะไปแล้วมันสามารถหนีได้หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเราดู ไอ้แค่มันหนีได้เนี่ยผมบอกเลยมันมันอะไรที่โคตรน่ารำคาญเลยนะผมว่ามาจ้า offlane อาจจะกลับมาก็ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวลองดู ลองดูนะลองดูนะสมมติว่าผมไลฟ์แบบลึกๆเลยไลฟ์แบบในบ่อเลยอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมนะแบบว่า กะแบบ หนีไม่รอดแล้วถ้าไม่มี warp อะไรประมาณนี้นะครับผมนะสมมติผมไลฟ์ประมาณนี้เลย วุบเข้าไป เอ้ยมันก็ ulti แป๊บเดียวนี่หว่ามันก็ไม่ได้แบบนานขนาดนั้นนะเนาะเออ ถ้าถ้าอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้อยู่ดี เอ้าเอาไม่ได้หรอ เฮ้ย ไม่ได้หรอ เอาใหม่ดิ เอ๊ะไม่ได้เฉยเลยทำไมไม่เมื่อกี้มันใช้ได้ว่าของตัว The Fat อะ เดี๋ยวผมยังยืนอยู่เฉยๆดู เอ้าก็ได้นี่หว่าเมื่อกี้น่าจะบั๊กอะไรสักอย่างหรือว่าเมื่อกี้มันโดน damage วะ ไม่เกี่ยวดิโดน damage มันก็ warp ได้นี่ โอเคเดี๋ยวผม warp ปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ warp น่าก็ได้นี่เมื่อกี้ไม่ได้ bug อะไรสักอย่างแหละนะครับผมนะเออไม่ใช่มี bug งี้ด้วยเหรอ เออแต่ ulti มาจ้านแป๊บเดียวจริงว่ะทุกคนมันแบบมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะอืม เออมันต้องมีตัวอะไรที่แบบว่าอมตะนานๆอะ ไบอย่างงี้เหรอไม่ไม่ได้ ulti มันก็หาย ulti มันก็ตายเลยนี่หว่า นี่ประมาณนี้ นะครับผมนะมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะเนาะเออ โอเคเราเนี้ยมาดูแบทแมนกันบ้างดีกว่านะครับผมนะผมว่า ulti มันมัน ulti มันหายตัวใช่ไหมถ้าเรา warp หนี warp หนีตอนหายตัวผมว่าได้นะ จริงๆมัน โอเคเลยแหละนะครับผมนะจริงฮะจริงถ้า ulti ได้มันก็ มันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วป่าวว่าฝั่งโน้นอะ เออ เดี๋ยวลองดู โอเคกด ulti ulti แบบหายตัวแล้วก็กด warp เฮ้ยได้เนี่ย นี่ดูดิ คือแบบว่าแบทแมนเอาไว้ ulti มา gank เลนบนได้เลยเนี่ยคือแบบว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่รู้ไงว่าเรามาตรงไหนอะไรยังไงเออ แต่ยังไงวิ่งมาก็ได้เพราะเราหายตัว <laughs> มันก็แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้อะเนาะอืมว่ามันจะเป็นอะไรอะไรยังไงนะครับผมเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาลองดูตัวอาญาดูไอ้เหี้ยถ้ามัน warp ได้ผมว่ามันน่าจะโกงมากเลยนะเดี๋ยวลองดูฮะ <laughs> คือผมจะฆ่าผมจะฆ่าคลิปแล้วผมไปเกาะหัวทีมเราแล้วก็ลอง warp ดูไอ้เหี้ยถ้าถ้าทีมไปด้วยได้มันเหี้ยมากเลยเดี๋ยวรอดูฮะ โอ้แล้วกูจะเข้าไปตีไงในโอเมนมันกดเลยอันนี้ผมเล่นกระบอกนะเนี่ย ก็แอบไปตีแป๊บนึง ulti มี damage ปะไม่มีอยู่นิดนึง โอเคผมขอตีแป๊บนึง แล้วแล้วเอ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้กูว่ากูไม่รอด อย่ามายุ่งกับกู ถ้าเราตายถ้าเราตายมันจริงอยู่ปะ เอา เอากลายเป็นหมา โอ้กูไปละ ไอ้โอเมนอย่ามายุ่งกับกูแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปก่อหอนาคอสดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุจังดุจัง โอเคเอ้า warp ไม่ได้โอ้เขาแก้มาแล้วเขาทำมาแล้วเฮ้ยเกือบไปแล้วถ้ามัน warp ได้ผมว่าโคตรเกรียนเลยนะโอ้โน บังอาจโอ้โห สรุปคือทำไม่ได้นะครับผมนะเออถ้าเป็นอาญาคือแบบตอนแรกผมก็นึกว่าแบบเกาะบนหัวแล้วก็พาทีมเรา warp หนีได้เลยนะครับผมถ้าอย่างนั้นมันจะเกรียนไปผมว่า โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็ทำได้ประมาณนี้ถ้ามันมีตัวไหนที่แบบ combo ได้เกรียนกว่านี้ก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะว่า bye ผม